คันนี้ Fortuner นะครับเข้ามาติดเกจ cag ระบบ OBD2 นะครับ มาดูที่การติดตั้งก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ปกตินะครับช่อง OBD ของ Fortuner หรือ Revo นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมได้ย้ายตำแหน่งไปนะครับ ก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ การติดตั้งนะครับ ก็เสียบกล่อง cag เข้าไปนะครับ กับช่อง OBD ของรถนะครับ สีดำไปที่รีโมท สีขาวไปที่เกจนะครับ แล้วผมก็ซ่อนไว้ตรงนี้ มาดูที่ชุดเกจนะครับ ชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วยจอ OFA นะครับ แล้วก็ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็วัด water temp นะครับ แล้วก็วัด boost เทอร์โบหน้า 30 แล้วก็วัด speed ความเร็ว แล้วก็วัด air flow แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับ และในชุดนะครับก็จะมีรีโมทในการช่วยปรับนะครับ รีโมทก็เอาไว้ตั้งค่านะครับ ให้กับจอ cag นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นเกจ SST หน้ามืดนะครับ ปรับสีได้ 16 ล้านเฉดสีนะครับ อันนี้ก็จอ OFA อนาคตนะครับ สามารถเพิ่มวัดรอบใหญ่ของ cag ก็ได้นะครับแบบ 6,000 รอบนะครับ หรือจะเพิ่มเกจกลมให้เป็นชุดใหญ่กว่านี้ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งรอบให้ดูนะครับ จอ OFA นะครับ สามารถปรับสีได้นะครับ ตัวหนังสืออะไรต่างๆ สามารถ custom เองได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกค่าเนี่ยครับมาโชว์ได้นะครับ4ค่าเนี่ยครับ แถบนี้จะให้โชว์ค่าอะไรบ้าง เราสามารถเลือกได้ ส่วนรอบก็ตั้งได้นะครับ เป็น 6,000 รอบ 9,000 รอบ 11,000 รอบนะครับ ไอ้รอบกลางตรงนี้นะครับ ที่เป็น small bar ก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับ small bar ผมตั้งไว้เป็นสีแดง สามารถตั้งสีเองได้หมดเลยนะครับ เกจก็ทำงานไวนะครับ ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งรอบนะครับลองเร่งรอบนะครับ ไม่หน่วงเลยนะครับ ใช้กล่อง OBD ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เป็น V4 มาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ รุ่นเก่าไม่มีผลิตแล้วนะครับ กล่อง OBD นะครับ ตอนนี้จะเป็น V4 กับกล่องไฮบริดนะครับ ตัวใหม่ที่มันเสียบเซ็นเซอร์ได้นะครับ จะทำงานไวเหมือนกันเลย ส่วนกล่องตัวเก่าไม่ผลิตมานานแล้วนะครับ ที่ร้านขายแต่ของรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จบไปอีกคันนะครับกับ Fortuner นะครับ ติดตั้งง่ายๆแค่เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงรถนะครับ ประกันศูนย์ไม่หมดนะครับ สามารถติดตามผลงานได้ทางแฟนเพจ Facebook Mission Car นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ จะมี IG นะครับ แล้วก็ Line Official นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ร้าน Mission Car Shop นะครับ จำหน่ายเกจ cag ระบบ OBD2 นะครับ มีให้เลือกทุกรุ่นทุกซีรีส์เลยนะครับของ cag สินค้าก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องจองนะครับ มีของเลย